สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะลุงช่างก็กำลังไปส่งเด็กนักเรียน นะคะนี่ค่ะนักเรียน Morning น้องนาเดีย สวัสดีค่ะจ้ะ เดี๋ยวเรามารดน้ำต้นไม้นะเดี๋ยวไปหา ลุงช่างนะฝากให้รดบริเวณตรงที่ลุงปลูกใหม่นะคะนี่ค่ะ นะก่อนที่ลุงช่างจะไปส่งเด็กนักเรียนนะคะ นี่ก็เป็นจุดที่ย้ายมานะคะจากในเอ่อสวนหย่อมนะคะข้างๆศาลาคุณยูโร นะคะก็ย้ายมาไว้ตรงนี้นะกระถางเฟื่องฟ้า นะให้มาอยู่รวมกัน แล้วก็มันเป็นแนวรั้วเลยเหมือนแนวรั้วเลยนะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ แนวสวยงามนะคะ ดอกเฟื่องฟ้ากำลังออกดอกสวยเลยนะคะ ค่ะ อ่านี่เป็นจุดนะที่ อ่าเอสเอ็นนะคะดูแลอยู่เนาะนะคะ บางทีก็ให้น้องฟางมารดบ้างนะคะจ้ะ อ่าบางทีเราก็รดบ้างนะคะ แต่เราก็ต้องรดทุกวันอยู่ขอบคุณมากค่ะจ้ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เมื่อวานนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะไปงานบวช พระใหม่นะพระอนุเนาะนะคะงานบวช นะคะก็ ย่าพากับป้าแตนนี่โห นะคะลูกสะใภ้กับ ลูกสะใภ้กับแม่ย่านี่ไม่ยอมกันเลยนะอ่า นะนะไม่ยอมเลยนะทุกคนสนุกมากนะมีความสุขมาก นะ เออเราก็ไม่มีลูกชายเนาะนะคะก็ได้ ได้เอ่อพระนุนะคะเออเขาเรียกว่าเราได้ได้บุญได้อะไรนะคะ ว้าวสายยางติดหรือเปล่านี่ อ่าเราได้พระนุพระอะไรบวชแล้วก็โอ้ได้อานิสงส์ผลบุญตรงนี้ด้วยนะคะจ้ะ ได้ เอ่อจับผ้าเหลืองเนาะจับชายผ้าเหลืองเนาะอย่างที่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกเราว่า เออถ้าใครมีลูกชายก็ถ้าได้บวชก็ได้จับชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์เนาะ นะคนเฒ่าผู้แก่เขาก็จะบอกเราแบบนี้นะคะ จ้ะเราก็ดีใจมากเลยนะคะ อ่าเราก็อัดน้ำเยอะๆนะคะทุกคน นะเขาก็จะได้ชุ่มฉ่ำอยู่ได้นานๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นปาล์มหรือเปล่าเนาะ ต้นปาล์มหรือต้นหมากหรือต้นอะไรลุงพันธุ์นี่ต้นปาล์มหรือต้นหมากนี่ ต้นปาล์มบ่นี่ นี่ต้นเนี้ยเขาเรียกต้นอะไรนี่ อ๋อต้นปาล์มหางกระรอกโอเค เออ ก็สวยนะต้นปาล์มหางกระรอกเนี่ย เราปลูกเป็นร่มเงาได้นะคะ นะเออสวยงามปลูกแบบแบบเป็นรั้วอย่างเงี้ยนะ แอดแอนคิดว่าเออเดี๋ยวถ้าเราปลูกบ้านปลูกอะไรเสร็จก็ เออจะปลูกอยู่นะคะเป็นจุดเนาะนะทำเป็นสวนนะทำเป็นสวน นะพื้นที่เราก็ไม่ได้เยอะนะเราก็จัดสวนให้มันดูสวยๆนะฮะจ้ะ ก็ไม่ได้ไอจัดแบบใหญ่มากอะไรเงี้ยคือแบบให้แบบมีร่มร่มรื่นร่มเงานะคะจ้ะ บริเวณจัดเอ่อวันเด็กก็จะอยู่ด้านหน้านะคะด้านหน้าเนาะ แอดแอนก็จะย้าย เขาเรียกว่าน้ำแข็งใสมาแจกด้านหน้านะคะ ก็นำโต๊ะนำอะไรมาตั้งนะคะ นำโต๊ะนำอะไรมาตั้ง อ่าก็เอาเครื่องมาแล้วก็สายไฟ ของต่างๆก็เอามาไว้ตรงนี้นะจ้ะ วันนี้ก็จะลงน้ำแข็งแล้วนะคะ ลงน้ำแข็ง ใส่แบบเทเต็มถังเลยนะถังเดียวก็น่าจะพอค่ะ นะพรุ่งนี้เรามีของกินเยอะมากเลยวันเด็กนะคะจ้ะเพราะว่าเห็นของนางมานี่ก็เยอะเนาะ นะเป็นนักเก็ตเป็นไก่ทอดนะเป็นเฟรนช์ฟรายนะเห็นเห็นจิโกลงนะโพสต์ไปแล้วนะคะจ้ะ ของไอ้แดงก็จะมีน้ำแข็งใสอย่างเดียว นะน้ำแข็งใสอย่างเดียวนะคะจ้ะโอ้ไอศครีมก็น่าจะมีเยอะเนาะนะคะ จ้ะ ขนมนะคะของที่จะเล่นกิจกรรมนะคะ ก็ เอฟ ซี ก็ทยอยส่งมาให้เนาะนะคะ อืมพอรดไปแล้วดินก็หอมขึ้นมาจมูกเลยนะ เออดินเวลามันโดนเปียกน้ำมันก็จะหอมขึ้นมาเลยสาวเจ้ยไปอยู่ไหนเนาะสาวเจ้ยนี่ เจ้ยจ๋า เจ้ยอยู่ตรงไหน อ๋อจ้ะ ทักทายธรรมดาทักทายธรรมดา <laughs> นะสาวเจ้ยก็มาร่วมงานวันเด็กกับเราด้วยนะคะ อยู่ศาลาบอก โอ้สาวเจออยู่ศาลาเช็ดศาลาแทนเสือนะ อ่ะนะสาวเจอก็มาร่วมงานวันเด็ก กับเรานะคะแล้วก็ค่อยกลับดินเหนียวนะคะทางใต้เนาะทางใต้ก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ แล้วก็เอาไปเผา นะเออไปเผานะจนแบบว่าเป็นแร่ธาตุแล้วก็เขาก็นำมาขายนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีขายนะจ้ะเอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อยๆพัฒนาไปนะคะลุงช่างก็ค่อยๆพัฒนาไปนะคะว่าอะไรบ้างที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปไปเช่าเข้ามานะเราก็ทำไปนะเราก็ทำเองอ่าเราก็ทำเองนะเราไม่เราจะได้ลดค่าใช้จ่ายเนาะเพราะว่าลุงช่างป้าสวนผักเองก็มีค่าใช้จ่ายเยอะ นะคะในการต่อสู้ต่างๆนะคะตอนนี้นะคะอ่านะต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นะต้นชะแมบทองนะเนี่ยค่ะเริ่มติดใบแล้ว นะเริ่มติดใบแล้วนะคะ ทำให้เราได้มีรายได้นะคะเลี้ยงเลี้ยงลูกสองคนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนเนาะนะแต่ก่อนก็ลำบากมากเลยนะคะชีวิตแอดแอนนะนะลำบากมากแต่แต่ดีใจมากนะนะดีใจมากที่ได้มาอยู่กับเอ่อที่วังปู่นะคะได้อยู่กับลุงป้านะก็เขาเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เอ่อล้ำค่านะคะเป็นสิ่งที่ เรานี้ลืมไม่ได้เลยนะคะลืมไม่ได้เพราะว่าเป็นชีวิตใหม่ นะเป็นชีวิตใหม่ของแอดแอนนะคะจ้ะ อย่างเราก็แบกกระเป๋าเนาะแบกกระเป๋ามาหนึ่งใบนะคะทุกคน นะแบกกระเป๋ามาหนึ่งใบกะว่าจะมาสักหนึ่งอาทิตย์นะคะก็จะกลับ เนาะอ่า ไปรดน้ำต้นไม้ต่อนะคะทุกคน
ทัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาดมหาลาภังปเสธิเมนามานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา เจ็ด เห็นเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสัก การถวยฟ้า ย่อ ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินขันนาคา โปปาริจิตนิมิตองสองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระควันไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอเจสิริวันทนังนอง ขอมควรโบ ชา ว่ามา เดอพระควาน โอ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษบารบเหตุแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราดเมธี พบมีมุขข้ามวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขื่อนยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมานอง ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตผลฟ้าว ว่าเสือน โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียโสเมืองแก้วโกปาเสไสวามา ดเดือ หวานเอ้ย นานา โสมสันสวงเชียงทองคืนเพ เสียงเสียงพินเทียนไข่ ใส โย โห ของสนสาวเสือเกือควรบนดุลนำ วอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนผู้นังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สากการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ